ครับสวัสดีครับดีเจช่างแบงค์ครับที่นำเสนอแนวทางการประกอบติดตั้งนะครับ โคมไฟ LED แบบกลมนะครับ LED นะครับเนี่ยประมาณนี้นะนี่จะเพิ่งแกะนะครับมันจะเป็นรอยนะครับ LED หลอดตัวนี้นะครับ ไฟเขาบอกว่าไฟ AC นะครับ AC in นะครับ85 โวลต์ถึง 265 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์หรือ 60 เฮิรตซ์ก็ได้นะครับ เป็น หลอด LED รู้สึกเขาจะมีติ๊กไว้นะครับนี่ครับสีแดงติ๊กไว้ เท่าไหร่12 วัตต์นะครับ12 วัตต์12 หรือ 15 วัตต์ไม่แน่ใจนะ15 วัตต์นะ15 วัตต์ อะแดปเตอร์ก็มีประมาณนี้นะครับ LED power supply นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ output นะครับ24 โวลต์ถึง เท่าไหร่42 โวลต์นะครับ300 มิลลิแอมป์นะครับ ขาล็อกก็อยู่นี่นะครับขาล็อก ขั้นแรกก็ต้อง test ก่อนนะครับ test เสียบก่อนที่ไปติดตั้งนะครับบางทีมันแกะลงมายากนะครับ อะแดปเตอร์ก็เล็กๆนี่แหละ ก็เป็น พับขา test ก่อนนะครับ มานี้นะครับ test ไฟก่อน เสียบดูที่ปลั๊กก่อนอาจจะมีเสียวนิดหน่อยนะครับ
ได้
ดูว่าติดแล้วนะครับติดก็เราถึงจะติดตั้ง ส่วนการติดตั้งนั้น ตั้งก็จะ อันนี้มอบหน้าที่ช่างเมย์นะครับช่างเมย์จัดการต่อนะครับ ช่างเมย์เป็นฝ่ายนี่ ช่างเมย์สอนวิธีใส่ขาล็อกขาล็อกเรียบร้อยนะช่างโน
โอ้โห เราไม่ผมใส่
เอา ไปช่างโนขึ้นบันไดเลยครับ
ซึ่งอะไรอย่างนี้
ขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดเลยใกล้ๆเลยครับดูช่างเมย์ใกล้ๆเลย เดี๋ยวบอกรอด้วยรอด้วยรอ
เดี๋ยวก่อนดิ
ช่างโนด้วยรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดูไม่ชัดเนี่ย
เออ
ปอกสายปอกสาย ต่อคนละนั่นน่ะต่อสีตรงเลยครับช่างเมย์ น้ำเงินต่อนี่เงินครับนิวตันนะครับ
โอ้ยภาพชัดแจ๋วเลย เอาใกล้ๆหน้าเอาหน้าเข้ามาหน่อย เออ นั่นแหละ
โอ้ ยไม่ต้องไกลขนาดนั้นเห็นแต่มือก็พอแล้ว
กล้องสั่นแล้ว
ปิดสวิตช์อยู่นะครับปิดสวิตช์อยู่
อะไร
ติดไฟ ตอนนี้มีปัญหาถ่ายตรงฝ้าครับฝ้ามันพื้นที่
นะ เบี้ยว
มันเตี้ยสั้นไม่ลึกไม่พอนะครับเลยต้องใช้เป็นหลอด
เตี้ยสั้น
LED นะครับ ว่าระดับไม่สูงนะครับ น่าจะประมาณ10 เซนได้มั้ง โดยประมาณนะครับตอนนี้ช่างเมย์ก็จ้ำสายอยู่นะครับ ก็จ้ำสาย
อย่าเอามือไปจับนะครับ
สาย
มันไม่แน่นอนนะครับ
ต่อ สายลายนะสายลาย
เดี๋ยวไฟฟ้าลัดวงจรมา
นี่
นี่นะครับ
เปิดไฟเลย
ต่อสายลายอยู่นะครับสายลายอยู่
เป็นดีป่ะ
แน่นพับเลยพับหัวเลย พับทองแดงให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ไปก็จะ เอาละมั่งเอาละมั่ง <laughs> เดี๋ยวหลายนาทียังไม่
ไวนัด
ไวนัทครับไวนัทนะครับใช้ไวนัทแดงนะครับมีแดงก็ใช้แดง นะครับ เรามีแดงอยู่นะครับมีอะไรก็ใช้นั้นนะครับ นัทแดงพันพระเทปนะครับเดี๋ยวก็ พระเทปครับ นัทเสร็จแล้วก็พันด้วยเทปนะครับ
อืม
ได้ทำด้วยเห็นหน้าด้วย
ครับดูเทคนิคนะครับเทคนิคของช่างเมย์นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางในการให้ช่างรุ่นใหม่นะครับหรือรุ่นเก่าที่นั่นจะไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ต่อสายบนฝ้านะครับฉาบเรียบนะครับ เราก็กันหลุดนะครับ หรือจะพันพระเทพแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้มีไวนัสก็ใส่ไวนัสไปนะครับ ช่างนูถ่ายใช่ไหมยกโค้งยกโค้ง
ประกอบขานะครับประกอบขาก่อน
ใส่ขาใส่ขา
ใส่ขาครับใส่ขา ช่างเมย์ ใส่ขา เร็วๆครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ลงยัง ช่างหนูอธิบายด้วยเนี่ย
อืม ไม่รู้อธิบายยังไง
ช่างเมย์ใส่ขาอยู่นะครับ
งัดลงไปเลย
ดันนะครับ
นั่นแหละ โอเค
ขาสปริงเขาล็อกแล้วนะครับขาที่หนึ่งนะครับ
เราบอกแล้ว
ขาที่สองนะครับบางทีจะใส่ยากนิดนึงนะครับต้องดันดันนิดนึง ใส่ระวังด้วยนะกระเด็นหาย ถ้าที่สูงจะลำบากนะ ใช้พลังข้อมือนะครับ ในการดันสปริงนะครับสปริงก็ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับ
โอเคใช้ได้แล้ว
ดูว่าขาล็อกยังนะครับโอเคครับ ล็อกยัง ขาล็อกแล้วนะครับ
แกะ
โอเคแกะ พลาสติกออกบางส่วนนะครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ
เห็นหน้าด้วยโอเคเนี่ยเห็นหน้าเห็นของ
เปิดเลเซอร์ ใส่เข้าไปเลยครับ ปู่หรือจ่าวะช่างเมย์
โฆษณาโฆษณาแล้ว
เอาละเว้ย
เร็ว
เร็วๆเดี๋ยวเกิน10 นาที
หกแล้ว
ครับตอนนี้ช่างเมย์ก็จะกดเข้าไปแล้วครับปั๊บเอียงเข้าไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ อ๋อกดเข้าไปครับ เจาะรูไว้ใหญ่เปล่า
ใหญ่ไปแล้วเนี่ย
อ้าว
นี่ใหญ่ไปแล้วเนี่ยรูอ่ะ
ใครเป็นคนวัดเนี่ย
มีคนเขาเจาะไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
เขาเจาะไว้อยู่
แสดงว่า
ใหญ่ไป
เจ้าของเขาเจาะไว้ผิดนะครับตัวนี้เราไม่ได้เจาะเองนะครับเอาแล้วไง <laughs> เขาเก็บซีนเอง แสดงว่าเขาวัดขอบนอกนะเนี่ยเขาไม่ได้วัดขอบใน
อืม
เอาแล้ว แค่นั้นเราจะไม่เดี๋ยวหลุดครับ
อ่ะจบ
ท่านอย่าไปทำตามนะครับ
เปิดไฟเบิ่งนะ
<laughs> เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับ โอเคโอเค ถ้าท่านเจาะผิดก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับหันมานี้ <laughs> สวัสดีครับช่างแมวขอจบแนวทางติดตั้งหลอด LED ดาวไลท์นะครับแบบบ้านเฉียบนะครับก็หวังจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการติดตั้งนะครับสวัสดีครับ